ติดตามสรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์กับศูนย์ข่าวเพื่อชุมชนสำนักข่าวอิสรา ธกส.แถลง หนึ่ง ปีประชานิยมเกษตรกระเป๋าฉีก เจ็ดแสนล้าน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ทางการเกษตรหรือธกส.แถลงผลงานรอบ หนึ่ง ปี ได้แก่ หนึ่ง โครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต ห้าสี่ถึงห้าห้า ระหว่าง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยกเว้นภาคใต้สิ้นสุด สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ราย จำนวนข้าวเปลือก หกจุดเก้า ล้านตัน ใช้งบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท สอง โครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปรังปีการผลิต ห้าห้า ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม ห้าห้า และจะสิ้นสุด สิบห้า กันยายน ห้าห้า ยกเว้นภาคใต้สิ้นสุด สามสิบเอ็ด ตุลาคม ห้าห้า เกษตรกรร่วมโครงการ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบหก ราย ข้าวเปลือก สิบจุดศูนย์สาม ล้านตัน งบประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท สาม โครงการรับจำนำมันสำปะหลังระหว่าง หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ มิถุนายน ห้าห้า มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบหก ราย จำนวนมันสำปะหลัง เก้าจุดเจ็ดสาม ล้านตัน งบประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบหก ล้านบาท สี่ โครงการชะลอขุดหัวมันสำปะหลังระหว่างวันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ห้าห้า มีการจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้ว สี่ร้อยหกสิบสอง ราย จำนวนงบประมาณ สิบแปดจุดศูนย์สอง ล้านบาท ห้า โครงการรักษาเสถียรภาพราคายาง ระหว่าง หนึ่ง มกราคม ห้าห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ห้าหก โดยธกส.จ่ายเงินกู้ให้องค์กรสวนยาง และสถาบันเกษตรกรเพื่อรับซื้อยางตามราคาเป้าหมายจากเกษตรกรแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท รวมผลการดำเนินงานโครงการรับจำนำเพื่อยกระดับราคาผลผลิตทางการเกษตร ใช้งบประมาณไปแล้ว สามแสนหกพันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท มีเกษตรกรได้รับประโยชน์ สองล้านสามแสนแปดพันหกร้อยหกสิบสี่ ราย หก โครงการพักหนี้ค้างชำระหรือ เอ็น พี แอล เกษตรกรเข้าร่วม สี่แสนห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ราย งบประมาณ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยสิบหก ล้านบาท จำนวนนี้ชำระหนี้แล้วเพียง เจ็ดร้อยสิบสอง ราย งบประมาณ เก้าพันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท เจ็ด โครงการพักชำระหนี้และลดภาระหนี้แก่ผู้มีรายได้น้อย ที่มีหนี้คงค้างไม่เกิน ห้าแสน บาท วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีเกษตรกรได้รับสิทธิ์ สองล้านเก้าแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหก ราย งบประมาณ สามแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท และ แปด โครงการบัตรสินเชื่อเกษตรกร เพื่อซื้อสินค้าประเภทปัจจัยการผลิต มีชาวนายื่นความจำนงเข้าร่วม หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นสองพันสิบหก ราย โดยธกส.มอบบัตรสินเชื่อแล้ว แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ราย อยู่ระหว่างรออนุมัติ เก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ราย วงเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท มีร้านค้าและสถานีน้ำมันที่เข้าร่วมโครงการ สองพันหกร้อยสิบ แห่ง เปิดสนามหลวงสอง ใต้ทางด่วนเพลินจิต รามอินทรา สีลม ฟื้นโอท็อปรุกเมือง กรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยถึงการยกระดับสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือโอท็อปตามนโยบายรัฐบาลว่ากำลังเตรียมเปิดบริเวณใต้ทางด่วนเพลินจิต รามอินทราและสีลม เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศให้ทันปลายเดือนกันยายนนี้ เพื่อรองรับฤดูการท่องเที่ยวปลายปี โดยจะนำสินค้าโอท็อปคุณภาพดีราคาไม่แพงจากชุมชนทั่วประเทศมาหมุนเวียนจำหน่าย และหากได้รับการตอบรับอย่างดี ก็จะเปิดศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปถาวรใจกลางเมืองต่อไป นอกจากนี้ยังเตรียมความพร้อมยกระดับโอท็อปไทย รองรับการเปิดเสรีประชาคมอาเซียน อาทิจะเปิดศูนย์กระจายสินค้าโอท็อปที่บริเวณตลาดนัดธนบุรี หรือสนามหลวงสองอีกด้วย สมัชชาสุขภาพเตรียมดันเก้านโยบายสาธารณะ ห่วงปัญหาเด็กติดเกม สุขภาพพระ คณะกรรมการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แถลงข่าวการจัดงานซึ่งจะมีขึ้นวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคมศกนี้ ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ว่าจะนำเสนอ เก้า ประเด็นนโยบายสาธารณะ ด้านสุขภาพเพื่อผลักดันสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ได้แก่ หนึ่ง การจัดระบบและโครงสร้างส่งเสริมการเดิน และใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน สอง การปฏิรูประบบการศึกษาวิชาชีพด้านสุขภาพ สาม การจัดสภาพแวดล้อมรอบตัวเด็ก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรณีเด็กกับ ไอ ที สี่ พระสงฆ์กับการพัฒนาสุขภาวะ ห้า ความปลอดภัยทางอาหารและสารเคมีเกษตร หก การปฏิรูประบบวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ เจ็ด การป้องกันและลดผลกระทบสุขภาพจากโรงไฟฟ้าชีวมวล แปด การจัดการหมอกควันที่มีผลกระทบสุขภาพ และ เก้า การรับมือผลกระทบด้านสุขภาพต่อการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยประเด็นที่น่าเป็นห่วงที่สุดได้แก่ปัญหาเด็กไทยติดไอที ซึ่งผลสำรวจพบนักเรียนติดเกมอย่างรุนแรงร้อยละ สิบถึงสิบห้า หมกมุ่นเล่นเกมและอินเทอร์เน็ตหลายชั่วโมงต่อวัน ส่งผลกระทบต่อสุขภาพกาย จิตใจ พัฒนาการ ซึ่งเร็วๆนี้จะมีการกำหนดให้ภาวะติดเกมและอินเทอร์เน็ตเป็นความเจ็บป่วย ขณะที่พระสงฆ์กำลังถูกรุมเร้าด้วยปัญหาสุขภาพ ได้แก่เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หัวใจขาดเลือด ไขมันในเลือดสูง และอ้วน สาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งมาจากอาหารทำบุญ เช่นแกงกะทิ อาหารไขมันสูง ขนมหวาน และพฤติกรรม เช่นสูบบุหรี่ ดื่มกาแฟ เครื่องดื่มชูกำลัง ฉันอาหารสุกๆดิบๆ ไม่ออกกำลังกายและเครียด คปก.ดันร่างพระราชบัญญัติสิทธิชุมชน ปิดช่องโหว่รัฐละเลยสิทธิชาวบ้าน คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.จัดประชุมรับฟังความคิดเห็น ร่างพระราชบัญญัติสิทธิชุมชน โดยมีสาระสำคัญได้แก่การใช้สิทธิชุมชนต้องมีฐานแห่งสิทธิรองรับ เช่นจารีตประเพณี ความสัมพันธ์ทางธรรมชาติ ส่วนการลำดับความสำคัญของสิทธิควรคำนึงถึงประโยชน์ของสาธารณะก่อน แต่หากการกระทำใดๆ ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อชุมชน ก็ให้คำนึงถึงสิทธิชุมชนเป็นสำคัญ และให้มีกลไกระงับข้อพิพาท โดยคำนึงถึงความแตกต่างในแต่ละพื้นที่เป็นสำคัญ ทั้งนี้ในเวทีรับฟังความคิดเห็นยังมีการตั้งประเด็นว่าทำอย่างไรเมื่อเกิดความขัดแย้งระหว่างผลประโยชน์สาธารณะกับประโยชน์ชุมชน โดยมีข้อเสนอว่าที่ผ่านมารัฐมักละเลยประโยชน์ของชุมชนโดยอ้างประโยชน์สาธารณะทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนและไม่อาจเรียกร้องสิทธิ จึงเสนอให้รัฐใช้ดุลยภาพในการรักษาสิทธิประโยชน์ทั้งสองไว้ หากพบว่าการกระทำใดๆละเมิดสิทธิชุมชนก็ควรหลีกเลี่ยง หรือหากมีความจำเป็นต้องทำเพื่อประโยชน์สาธารณะจริง ก็ควรเยียวยาชุมชนให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ณัฐดนัย ใหม่ซ้อน ศูนย์ข่าวเพื่อชุมชนสำนักข่าวอิศรา รายงานครับ